สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับข้างๆผม นักธุรกิจรุ่นใหม่
ครับ
นะครับ ยังกับพระเอกหนังเลยนะครับ นึกไม่ถึงว่าจะเป็นผู้ประสบความสำเร็จนะครับในธุรกิจแล้วก็เข้ามาร่วมกันผลักดันในเรื่องของประชาธิปไตยกับพรรคพลังเครือข่ายในวันนี้นะครับ
ครับ ครับ
ชื่อน้องโซฟาแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ชื่อโซฟา ชื่อโซฟาครับก็ปัจจุบันก็เป็นนักธุรกิจอยู่ที่บริษัทคัดสรรอินโนเทคครับ ครับผม
นะครับน้องโซฟาครับไหนๆมาถึงในเรื่องของประชาธิปไตย
ครับ
นะครับกับวันที่2นี้นะครับประชาชนนะครับแล้วก็พวกเราน่าจะทำอะไรบ้างครับ
วันที่2นี้ก็แน่นอนครับว่าจริงๆมันเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่จะออกไปใช้สิทธิ์กันนะฮะ
ใช่ เห็นด้วย
โดยเฉพาะในเรื่องของพวกเราก็คือนักธุรกิจเครือข่าย
อ่า อ่า
ทั่วประเทศไทยก็ต้องไปใช้สิทธิ์เหมือนกันในวันที่2นี้นะครับ
อ่า อ่า อ่าฮะ
นะฮะ
นะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของตอนนี้เรากำลังเข้ามาถึง มันจะเป็นพรรคการเมืองของเราพวกเรากลุ่มเครือข่ายเนี่ย
ครับ
นะครับในการคุ้มครองดูแลผู้บริโภค
อ่า
นะครับคิดว่าเราน่าจะมีส่วนผลักดันยังไงบ้างครับให้นะครับเรามีส่วนช่วยกันดูแลผู้บริโภคของเรานะครับ
อ๋อโอเคครับคืออย่างน้อยนะครับวันนี้เราเองอาจจะบางคนอาจจะไม่ได้รู้จักพรรค นี้
ครับ
อาจจะเพิ่งได้ยินแต่ว่าอย่างน้อยนะครับอยากให้พวกเราร่วมกันสนับสนุน
ครับ ครับ
พรรคที่ถูกจัดตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือพวกเรากันเอง
ใช่ครับ
นะฮะอย่างน้อยเนี่ยศึกษาครับว่าพรรคนี้เป็นยังไงจัดตั้งมาเพื่อใครและก็ช่วยเหลือใครจากนั้นครับคุณเองก็เป็นคนที่เลือกสนับสนุน
ครับ อืม เออ ครับ ครับ
นะฮะในที่สุดในวันที่2นี้แล้วเราก็จะได้เห็นว่าพรรคนี้นะครับ
นะครับ
ถูกจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อช่วยเหลือพวกเราและอนาคตก็จะทำเพื่อพวกเราคนเครือข่ายยังไงได้บ้าง
จริงๆแล้วพรรคนี้เพื่อพวกเราจริงๆนะ
เพื่อพวกเราจริงๆครับ
มหัศจรรย์มากๆเลยนะครับที่เกิดพรรคนี้เกิดขึ้นเพื่อคุ้มครองดูแลผู้บริโภค
ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับวันนี้น้องโซฟาในฐานะนักธุรกิจรุ่นใหม่คนหนุ่มไฟแรงให้เกียรติเข้ามาในสกู๊ปของ
ครับ
Super Model Network ยังไงว่างๆแวะไปเยี่ยมสตูดิโอเราบ่อยๆขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ ขอบคุณครับ